สวัสดีครับ ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันนะครับผม ก่อนอื่นเราก็มาแวะรับเพื่อนครับ เตรียมข้าวของสัมภาระให้เรียบร้อยครับ เตรียมออกเดินทาง ถึงครึ่งทางแล้วครับ จอดแวะพักรถครับ ถึงเพชรบูรณ์แล้วครับ จุดแรกที่เราจะไปเที่ยวก็คือวัดผาซ่อนแก้วครับผม เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างทางให้ดูครับ เช้าๆสวยๆเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างทางครับผม ตอนเช้าๆอากาศดีมากครับผมที่นี่ ยิ่งตอนพระอาทิตย์กำลังจะเริ่มขึ้นก็ยิ่งสวยครับผม มีฝนปลอยๆนิดหน่อยครับ ตอนนี้เราก็กำลังเข้าไปเดินชมภายในวัดครับผม เวลาตอนนี้ก็หกโมงเช้าครับ เริ่มมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยครับผม นี่ครับดูบรรยากาศครับทางเดิน มีน้องนกยุงด้วยครับ ว่าจะไปขอถ่ายรูปแต่ นั่นแหละครับผม น้องไม่ให้ถ่ายด้วย เดินหนีเฉย นี่ก็คือพระพุทธรูปสีขาวซ้อนกันห้าองค์ครับผม ดูไกลๆไม่เท่าไหร่พอได้เข้ามาดูใกล้ๆเนี่ย สวยงามมากครับ นี่เราก็มายืนดูวิวทิวเขารอบๆครับ สวยงามจริงๆครับ ธรรมชาติที่นี่
นี่ครับ
นี่ก็เป็นสวนใต้
บรรยากาศเช้า วัดผาซ่อนแก้ว
ฐานพระพุทธรูปครับ มีสวนมีน้ำตกครับ มีต้นไม้ดอกไม้
มาก
และก็มี นี่ครับผม น้องเต่าครับ
โอ้ตัวใหญ่เลย ตัวโคตรใหญ่ น้องเต่า <laughs> จมูกน่ารักมากนะ <laughs> เต่า
เป็นว่าเราไม่รบกวนน้องเขาแล้วครับ ไปชมสวนกันต่อครับ
โอ้ ว้าว นี่ครับ บรรยากาศ
นี่ครับผม บรรยากาศรอบๆ แล้วก็เพื่อนเราก็ถ่ายรูปไปครับผม แล้วก็เดินชมน้ำตกของเราไปเรื่อยๆ
โอ้ย
สวยงามมากครับผม
เราจะไปกินข้าวกันครับผม แล้วก็กินข้าวเสร็จก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อเลยครับผม เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปครับผม ไปดูกันครับผมว่าจะไปต่อที่ไหน
นี่เราก็ถึงร้านอาหารแล้วครับผม ร้านอาหารก็ไม่ไกลจากวัดเท่าไหร่ครับผม วิวสวยบรรยากาศดีมากครับผม เนี่ยครับผมวิว ระหว่างรออาหารก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปไปเรื่อยครับ บรรยากาศดีแบบนี้เราก็ต้องกินนี่ครับก๋วยเตี๋ยวครับผมร้อนๆ นี่เราก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ออกจากวัดแล้วครับผม กำลังจะไปต่อที่เขาค้อครับ ดูบรรยากาศข้างทางครับ ตอนจะกลับรถไปเขาค้อ สวยงามครับผม
ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งกังหันลมครับผม เขาค้อครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันเลยครับผม
นี่ครับ ป้ายเตือนห้ามบินโดรนครับผม ที่ทุ่งกังหันลมเขาค้อเขามีบริการรถรางนำเที่ยวจุดต่างๆครับ คนละหกสิบบาทครับผม นี่ครับกังหันลมครับผม สวยมากครับ พอมาถึงจุดแรกเราก็สะดุดตากับปืนผาหน้าไม้ครับผม เห็นคนที่มาก่อนเขายิงตุ๊บตับตุ๊บตับ น่าจะมันครับผมเลยลองดูครับ ส่วนราคาก็ห้าดอกยี่สิบบาทครับผม ก็ไปลุ้นดูครับผมว่าผมจะยิงแม่นหรือยิงพลาด ไปดูกันเลยครับ เปี้ยะเข้าไปที่กลางเป้าเลยครับผม หน้าไม้เขาแรงมากครับ
สุดจัดเลยพี่ชาย มองไม่เห็นเลย
ส่วนลูกนี้ก็อยากจะโชว์เหนือครับผม
เยโด
ยิงแบบไม่มองครับ
ยิงแบบไม่มอง
นู่นครับ ลูกดอกไปไหนก็ไม่รู้ นี่เราก็มาดูเพื่อนเรายิงกันบ้างครับ เนี่ยครับ เปี้ยเข้าไปกลางเป้าครับ
แม่นนะ
เอาเอาไม่ยิงแล้วเหรอ
ยิงแล้วครับผม
เปี๊ยะ จุดนี้ก็เป็นการนั่งชิงช้าชมวิวทิวเขาครับผม นี่ครับ การได้นั่งชิงช้าก็
มือสั่น
รู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งครับผม
แกว่งให้มันแรงๆหน่อย
บรรยากาศภูเขาข้างหน้าก็สวยงามครับ
เออ มากูต้องไปแล้วรถลางมา
นี่เพื่อนเราอยากเล่นบ้างครับผม แล้วก็ไกวให้เพื่อนครับผม
วิญโยม้วนหน้าลงไปดิ ม้วนหน้าลงเขาไปดิ
ก็ถึงเวลากลับกันแล้วครับผม เนี่ยครับผมทางกลับครับ หลุมเป็นพันครับผม อย่างกระดวงจันทร์ กลับจากเขาค้อแล้วเราก็เนี่ยครับทำการขึ้นภูทับเบิกไปยันที่พักของเรา ทางขึ้นก็ชันมากครับผม สมคำล่ำลือครับผม ภูทับเบิก ดูบรรยากาศทางขึ้นครับ ป่าไม้และหมอกครับผม สวยงามจริงๆครับ ทางขึ้นก็จะมีบริการถ่ายรูปรถเรื่อยๆตลอดทางครับผม เขาจะถ่ายรูปทุกคันแล้วถ้าเราอยากได้รูปก็ทักไปในเพจที่เขาเขียนป้ายติดไว้เลยครับ เนี่ยครับดูบรรยากาศอีกทีครับผม หลังจากที่เราผ่านโค้งชันๆของภูทับเบิกมาในที่สุดเราก็ถึงที่พักของเราแล้วครับผม นี่ครับผมบรรยากาศที่พัก
ครับ หลังจากที่เราขึ้นภูทับเบิกมาแล้วนะครับผม นี่ก็ถึงห้องพักแล้วครับผม อากาศข้างบนเนี่ยหนาวครับผม หมอกเยอะมากครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างนอกครับ
ตกเย็นอากาศเริ่มหนาวครับ หนาวหนาวบนภูแบบนี้ต้องหมูกระทะครับ ถึงจะได้ฟิล นี่ครับผม สามชั้นเยอะๆเลยครับผม
บรรยากาศข้างล่างครับ
ฟังเสียงสามชั้นดาดกับกระทะครับผม นี่เราก็จัดโชว์คนดูไปสักคำครับ อีกสักคำครับ คำนี้แถม หมับเข้าให้
ครับ นี่เป็นบรรยากาศภูทับเบิกตอนกลางคืนครับผม อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับผม นะครับ ข้างหลังสวยมากครับ บรรยากาศดีมากครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นมาดูทะเลหมอกพร้อมกันครับผม ไม่รู้จะตื่นได้หรือเปล่าครับ อากาศดีครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผม เจอกันพรุ่งนี้เช้า
นี่ก็เช้าแล้วครับผม เพื่อนๆของเรายังไม่ตื่นกันเลย ก็เลยออกมาเดินเล่นรอบๆห้องพักคนเดียวครับ ชมบรรยากาศวิถีชีวิตของคนที่นี่ครับผม นี่ครับบรรยากาศ ทางเดินก็ชันมากครับผม เดินไม่ถึงร้อยเมตรก็เหงื่อท่วมแล้วครับผมกลับมาจากเดินเล่นแล้วทางห้องพักก็มีอาหารเช้าเตรียมไว้รอเลยครับผม เมนูก็จะมีกะหล่ำผัดน้ำปลาไข่เจียวแล้วก็ข้าวต้มครับผม ใส่เห็ดหอมใส่แครอท น่าอร่อยมากครับผม เนี่ยครับข้าวต้มร้อนๆ กับบรรยากาศภูทับเบิกยามเช้าครับ หมอกหนาๆเลยครับผมมากินข้าวกันครับผม
ครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับผม
พอกินข้าวอาบน้ำเสร็จครับ แล้วก็มาชมหมอกกันครับผม แล้วก็นู่นครับผม เป้าหมายที่เราจะไปต่อไปครับ นู่นครับ วัดป่าภูทับเบิกครับผม
หมอกหนาๆเลยครับผม เช้านี้ อากาศเย็นดีครับ
พอถึงทางขึ้นวัดเราก็จะเจอกับรปภ.เฝ้าวัดของที่นี่ครับผม นี่ก็อีกตัวครับ หลับยามครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปขึ้นไปบนวัดกันเลยครับผม นี่ครับทางขึ้นบนวัด หมอกหนาๆเลยครับ หมอกก็หนาทางก็ชันฝนก็ลงครับผม แต่ก็คุ้มค่ากับการขึ้นไปครับผม
เจดีย์สูงมาก
สวยมากครับผม นี่เราก็มาอยู่ใต้องค์ปฐมเจดีย์ที่ยังสร้างไม่เสร็จครับ ขนาดสร้างไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้ ถ้าสร้างเสร็จแล้วคงจะสวยมากแน่ๆครับผมที่นี่
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่า วัดป่าภูทับเบิกครับผม หมอกหนามากครับผม มีฝนลงด้วย ครับบรรยากาศ บรรยากาศสวยมากครับผม เหมาะแก่การมาไหว้ขอพรครับ
นี่ครับผมทางลงครับ สวยงามมากครับผม
ครับ นี่ก็เป็นที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วครับผม กำลังจะเดินทางกลับกันนะครับผม นะครับ คลิปนี้ขอลาที่ วัดป่าภูทับเบิกครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับผม ว่าจะไปที่ไหนทำอะไร คลิปนี้ไปแล้วครับผม ลาไปที่วัดป่าภูทับเบิกครับผม
คลิปนี้ขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ